ย
กดนี่
นี่นี่ขึ้นสีแดงใช่
อ๋อต้องดูอันนี้เหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ทวดจะเล่นปั่นแปะแต่เงินหมดแล้ว
คนนี้หมดเลยไม่ใช่ทวดเด้
เออทวดกินเขาหมดแล้ว เลยไม่ได้เล่นต่อ แต่ทำไงเนาะจะไปหาเงินไหนมาเล่นคนนี้เสียหมดแล้วนี่
ขอเหรียญหน่อย เดี๋ยวจะมาปั้นอีก
ยืมแม่ยืมแล้ว
ยืมหน่อย
อุ้ย เขาก็เลยเอา เอาเถอะ
ยืมเหรียญมาปั่นเฉย
เออเขาไม่ใบเอาใบอ้างแล้วแม่ หาแล้วท่านใดล่ะ
บ่มี
ไม่มีใบแกไม่เอานะ
มีเงินทอนได้อยู่เลย
มีเงินทอนอยู่เด้
นั่นแหละให้หัวหน้าผู้หน้าใบเขาน่ะเล่นเอาเขาแม่
ใบพัน
เอาจะมีเงินทอนอยู่เล่นชนะเอา
ก็มีใบร้อย
ถ้าแล้วถ้าแม่ชนะแม่ก็ทอนเอา เอาเงินห้าบาทให้มันยืมปัน
บ่มันถือแล้ว
บอมาสิเล่นเอา
เอาเจ้าก็เล่นเอาตัวเจ้าเก่งน่ะ
บ่ นี่มีเท่านี้
เออเล่นลงทุนซ้ำนั่นล่ะเอาใบพันเขาน่ะ
อืมบ่บ่เล่นซะอีก
บ่อยากได้เงินคนเตะ เห็นปะ
บ่
บ่อยากได้ของเขาอยากได้ของนี่แล้ว
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมันก็มาขอกูเหมือนเดิมวะติ
เอาละกวางซ้ำนี่ว่าติแม่
เดี๋ยวมันก็มาขอกูเหมือนเดิมใช่ไหมหลานเลยนะ
เอา
เมื่อกี้เสียคืนไปขอคืนหน่อยจะไปซื้อขนมให้เด็กน้อย
เฮ้ย
เสียแล้วจังเอาขึ้น
เออเดี๋ยวเอาอยู่
ขอยี่สิบบาท
โอ้ยเนาะ โอ้ยกูเสียดายกันกูเลย
เสียมากของ น่าเล่นจังเลย
เอาก็เหมือนแต่ก่อนน่ะ ทวดเล่นเล่น
อืม
เห็นหลานเล่นเสียแล้วทวดก็มาหย่อนให้มึงเลิกเล่นนะเอาไป เอาไปคืน ใช่ไหม เห็นไหมได้ยี่สิบบาท เสียสิบห้าบาทได้ยี่สิบบาท
เออ
bye bye จบค่ะ
bye bye มาย่า bye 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 แม่แม่
วันวันนี้ วันนี้มาให้เด้อ
วันนี้บอไฮเดอร์
เออ bye bye ก่อนแล้วแล้ว bye bye แล้วขาดทุนยี่สิบแล้ว
ขาดจุดยี่สิบ